ให้พวกเราได้พนมมือขึ้น สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเต เรากล่าวคำว่าสาธุพร้อมกันนะ สาธุ อ่ะก็ขอเจริญพรน้องๆนะว่าที่สามเณรนะ <laughs> ตัวน้อยๆกันทุกคนนะ พระเจริญพรเราก็ต้องพนมมือตอบพระว่า นมัสการครับอ่ะอีกครั้งเจริญพรน้องว่าที่สามเณรทุกคนนะ อ่านี่คือการที่เราได้ทักทายกันเจริญพรแปลว่าสวัสดีแหละนะส่วนนมัสการก็แปลว่านะเรารับไหว้ใช่ไหมสวัสดีครับเงี้ย นะเอามือลงไหนใครเคยบวชแล้วยกมือสาธุสาธุกับเพื่อนหน่อยสาธุ ไหนใครยังไม่เคยบวชบ้างยกมือสาธุยินดีด้วยนะที่โครงการมาถึงแล้วนะลูกนะพระอาจารย์ก็ จัดบวชเป็นประจำทุกปีนะตั้งแต่ปิดเทอมเล็กปิดเทอมใหญ่ก็บวชนะจะบวชสั้นบวชยาวพระอาจารย์ก็อยู่ในการจัดบวชมายาวนานนะก็ถือว่ายาวพอสมควรนะ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่พิเศษ เป็นปีที่ฝนตกแล้ว <laughs> ฝนตกหรือยังอยู่บ้านเรา เออปกติเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยก็ร้อนร้อนนะพระอาจารย์ก็นี่ร้อนนะเดือนเมษาปีนี้ก็น่าจะคาดว่า ไม่ร้อนคิดว่าไม่ร้อนมากนะลูกเนาะ แม้เขาจะบอกว่า เอ่อเดือนเมษาหรือเดือนอะไรจะร้อนถึงสี่สิบกว่าองศาแต่เราก็ไม่ได้ร้อนใจเพราะฝนตกมาหำเรียบร้อยบักม่วงบ้านเฮาเป็นละมันบ่ อ่าหลายบ่ ปีที่แล้วเป็นจังได เหี่ยวแห้งเบิดเนาะตายเบิดออสอดนะเมื่อวานพระอาจารย์กลับไปที่บ้านนะได้มะม่วงมาถุงหนึ่งประมาณนี้เลยนะเออหน่วยบักใหญ่หนึ่งแม่โยมแม่โยมพ่อถวายมาเนาะก็ถือว่าลูกใหญ่แล้วแล้วก็มีอีกหลายต้นที่แบบโอ้ ผลไม้รากไม้อุดมสมบูรณ์ดีไหม นะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมีสามเณรบวชกันทั่วประเทศนี่เยอะนะโดยเฉพาะเขตสิบภาคเราเนี่ยนะภาคเราเนี่ยโอ้ขนาดใครมาจากนู่นเนี่ยก็ยังได้บอกโอ้ผมปิดเทอมแล้วผมไปอยู่บ้านบ่เออไปอยู่บ้านบ่ขึ้นได้บวช
ไปอยู่บ้านค่ะบ้านหนูอยู่ศรีสะเกษ
เออไปอยู่บ้านศรีเกษเขาก็เลยมีคนมาส่วนบวช อ่าศรีสะเกษเงี้ยเป็นต้นนะ
ปิดเทอมผมบวชอยู่นั่น
นะ ใช่ก็แล้วแต่ว่าเราจะบวชที่ไหนนะแต่ปีนี้นะพระอาจารย์มาจากศูนย์อะไร เปิดดูข้างหลังมันหน่อยสิพระอาจารย์มาจากที่ไหน
ศู
นย์ปฏิบัติธรรม
อ่านพร้อมๆกัน
ศูนย์ปฏิบัติธรรม
ศูนย์ปฏิบัติธรรม
ส่งเสริม คำเขื่อนแก้ว
อ่าอยู่ที่ไหนเนาะบัดนี้เนาะ
ผมเคยไปอยู่ครับ
ไหนใครเคยไป ทำไมถึงเคยไปลูก
ไปตอนนั้นไปสังฆทานครับ
อ๋อไปสังฆทานบ้านเราอยู่ไหนลูก
อยู่ บ้านหนองไหมครับ
บ้านหนองเมฆไปกับใคร
ตอนนั้นไปกับ น้า
เอาไปกับน้าเนาะเคยไปแล้วนะน้องชื่ออะไรลูก
ผมชื่อออดี้ครับ
ออดีออดี้เคยไปสังฆทานกับพระอาจารย์แล้วปีนี้พิเศษนะลูกนะแม้เราร้อนแต่เราก็ไม่ร้อนเพราะว่าพระอาจารย์ปีที่แล้วไม่มีห้องแอร์มินิมินินะปีนี้ติดห้องแอร์ให้แล้วเรียบร้อยสามตัวนะ
เอา
เออก็น่าจะเย็นประมาณยิ่งกว่านี้หรือเปล่านะเพราะว่ามีสามตัวมีห้องมินิมินิอยู่นะรับได้ประมาณสักร้อยนะ
โอ้
ตัวเล็กๆน่าจะได้ร้อยอยู่นะอ่าแล้วก็มีศาลานิดหน่อยมีพื้นที่อยู่สามสิบไร่แม้เป็นพื้นที่ที่ ไม่ใหญ่แต่ก็ใหญ่อยู่ไม่ลูกสามสิบไร่
ใหญ่
อ่าแต่มันก็ไม่ได้ไม่ได้มีสิ่งก่อสร้างเยอะเหมือนโรงเรียนเรานะก็จะเป็นบรรยากาศแบบศูนย์ปฏิบัติธรรมหน่อยอนาคตไม่แน่นะนั่งอยู่นี่อาจจะไปสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมให้พระอาจารย์ติดแอร์ใหญ่กว่าเดิมอะไรเงี้ยเพราะว่าพระอาจารย์เป้าหมายอยากได้ห้องแอร์สัก
ครับ
หนึ่งพันคนนะนั่งปฏิบัติธรรมร่วมกันโอ้ติดแอร์ไปเลยนะมาตรฐานไปเลย
เอาแอร์เซเว่นไปเลย
อ่า เสกไปเลยนะผู้มีบุญทั่วโลกนะมาช่วยสร้างอย่างนี้เนาะนะแต่ตอนนี้เราก็บอมๆไปก่อนนะเราอบรมทีละร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยอ่าดีไหมลูก
ดีครับ
อ่าเราอยู่ใกล้ๆบ้านเราแถวนี้ก็คนเยอะอยู่แล้วแหละนะเพียงแค่ว่าเรา
ไอตัว
มีที่นะมีทีมแล้วก็มีคน และที่สำคัญคือมีโครงการบวชสามเณรเนี่ยสามเณรเนี่ยเราได้อะไรนะการบวชเป็นสามเณรเนี่ยได้อะไรบ้างลูกใครที่เคยบวชแล้ว
ความรู้แล้วก็ได้
ได้ความรู้ใหม่ๆ
อ่าได้ความรู้ใหม่ๆได้อะไรอีก
ได้สมาธิ
อ๋อได้ตังได้สมาธิได้อะไรอีก
ได้บุญครับ
ความรู้
ฮะ
ได้บุญครับ
ได้บุญนะถูกต้องนะลูกนะ
ประโยชน์และความ
สมาธิยาวขึ้น
อ่าสมาธิยาวขึ้นและอะไรอีก
มีความตั้งใจมุ่งมั่น
อ่ามีความตั้งใจมุ่งมั่นนะสุดยอดแล้วถ้าใครจบป
แล้วก็กล้าหาญ
หกนะพระอาจารย์ถึงพูดถึงจบป หกแล้วเนี่ย มีโอกาส บวชเรียนเนี่ยนะไหนใครตั้งมั่นว่าโอ้ปีหน้าผมจบป หกแล้วไปบวชเรียนแน่นอนครับยกมือ
จบปหกพ่อผมบอกว่าจะให้ไปบวชเรียนครับ
อ่าบางคนก็ยังไม่แน่ใจบวชเรียนหมายความว่าเราบวชเป็นสามเณรแล้วเราได้เรียนบาลีลูกอ่าบาลีอัตตหิอัตโนนาถแปลว่าอะไรวะพุทโธแปลว่าอะไรครับก็จะมีนะลูกนะให้ท่องแล้วเราก็จะมีความรู้เป็นมหาเปรียญมหาแปลว่ายิ่งใหญ่นะลูกนะมหานี่ยิ่งใหญ่เลยนะ
ขออนุญาตครับอาจารย์
ว่าไง
ตอนนี้ถึงเวลาจะไปทานอาหาร
อ๋อไหนใครสนใจบวชปิดเทอมกับพระอาจารย์ยกมือหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่จะบวชได้เหรอ
อ่าใครบวชแล้วบวชอีกได้ลูกมายิ่งดีเพราะบวชอยู่ใกล้ๆนี่เองนะข้ามไปฝั่งนู้นสิบห้านาทีถึงเลยนะ
อ่า
นะจากศูนย์ปฏิบัติธรรมมาถึงที่นี่นะ
เอออย่างเงี้ย
นะ
อ๋ออันนี้มาคืนฝากไว้กับ
วิธีการก็คือ
อาจารย์ก่อนเด้อฝากอาจารย์ก่อน
ก็คือนี่นะลูกนะ เอาไปสมัครนี่ไปให้คุณพ่อคุณแม่เซ็นตรงนี้ แล้วเราก็เขียนข้อมูลตั้งแต่บรรทัดแรกจนถึงบรรทัดสุดท้ายนะ แล้วเราก็ให้พ่อแม่เซ็นอนุญาตผู้ปกครอง ขอไปบวชนะครับที่ไหนที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมใกล้ๆเรานี่เองครับนะพระอาจารย์หลวงพี่พีมาชวนมาสั่นนะ
ตอนนั้นผมเรียนอยู่
นะ ใช่
แก่งซีโร่แล้วก็พระอาจารย์ไปแล้วก็มีเณรด้วย
เอามีเณรด้วยพระอาจารย์ตอนอยู่แก่งสีโคตรเนาะ
ครับ
อ่า
ขี่รถตู้ไป
แล้วก็ไปบวชบวชแล้วก็ตามที่เราพูดนั่นแหละว่าเราได้อะไรนะแล้วก็
เอาไปเก็บ
เดี๋ยวอาจารย์เด้อฝาก
ไปเก็บเอาไปเก็บ
ก็ไปเก็บไปก่อนนะส่วน เย็นนี้ก็มาเอาไปนะแล้วก็ ไปสมัครเย็นนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็มาให้คุณครูนะลูกนะไม่เกินศุกร์นี้พระอาจารย์ก็จะมารับนะแล้วก็จะมารับตอนที่พวกเราปิดเทอมนะเข้าโครงการก่อนวันที่หนึ่งนะลูกนะ
มารับที่โรงเรียนเลย
อาจจะสักอาทิตย์หนึ่งมารับวันไหนเดี๋ยวพวกเราวงเล็บไปด้วยนะว่าให้มารับวันไหนสะดวกวันนู้นวันนี้ก็เขียนไว้บนหัวมันนะ
อ่าเดี๋ยวเราเขียน
โอเค อ่ะเดี๋ยว ไปปีเขาบอก
ครับก็จะไปกิน
บูชาพระกันนะพนมมือ
ยังอยากพันลิ้นนะบ่เฮ็ดคือลิ้นพัน
พร้อมกันเลยนะลูกนะอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ
เจ้าเฮ็ดคือ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบ อ่าเดี๋ยวพวกเรากราบพระอาจารย์
อากราบพระอาจารย์ครับกราบพร้อมกันหนึ่งสองสามกราบกราบ กราบ
พระอาจารย์ขออวยพรให้พวกเราแข็งแรงได้บวชเป็นสามเณรกันทุกท่านทุกคนเลยเด้อ
อารับประทานอาหารได้
สาธุ